สวัสดีค่ะ สนใจอะไรปะคะ อ๋อ มีนอกจากมีผ้าขายแล้วก็มีตัดชุดด้วยอยู่ตรงนู้น ตัดชุดเนาะโอเค เดี๋ยว ขออนุญาตดูคิวแป๊บนึงนะ ขอดูคิวว่า มีหรือเปล่า ขอดูก่อนว่ามีคิวไหมนะ โอเค ไม่มี เอ่อ ถ้างั้นขอชื่อกับนามสกุลค่ะ แล้วก็ เบอร์โทรนะ โอเค การตัดชุดแบบนี้ค่ะ โอเค จริงๆเรามีให้เช่านะอ๋อ ราคาเช่า ราคาซื้อ แล้วก็ราคาแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบกับรายละเอียดเนาะ นี่ อันนี้เป็นแบบ จริงๆจะจ่ายเหมาเป็นแบบ อ่า เป็นชุดเลยก็ได้ หรือว่าจะ จะแยกแค่ของเจ้าสาวหรือของเจ้าบ่าวก็ได้ โอเค ถ้าชุด ถ้าแบบนี้มันจะมีอันที่เข้ากันอยู่นะ อุ๊ย โอเค ถ้างั้นเอาแค่ของเจ้าสาว ก็ เดี๋ยวตอนนัดค่อยมาดูกันอีกทีทั้งสองคน ตัดผ้าแบบอื่นก็มีค่ะ มีคนที่เขามีผ้าแล้วก็เอามาให้ตัดให้ก็มี หรือจะเลือกผ้าจากร้านเราก็มี เอาแบบนี้นะ โอเคมาค่ะ มาตรงนี้เลย โอเค เอียงตรงๆนะ สามสิบ เดินนะคะ สามสิบ เดี๋ยวนัดวันมาเอาอีกทีหนึ่งเนาะ จะติดต่อกับผ่านเบอร์โทรนี้นะคะ แต่ก็คงไม่ได้มาเอา เฮ้ย ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไร อ๋อ นี่เหรอคะ เป็น เป็นโซนเครื่องประดับ นอกจากเราจะขายผ้า ตัดผ้าแล้ว แล้วก็มีเครื่องประดับอยู่ทางนี้ ทางนี้ ใช่ ลองดูไหมคะ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน ดูได้ค่ะ ไม่มีอะไรแปลกๆนี่นะ ได้ค่ะ ไม่มีนะ นี่เนี่ยเป็นเครื่องประดับโบราณ ไม่ใช่โบราณแบบนั้นหรอกค่ะ นี่ เป็นลูกปัดไม้ ที่เขาบอกว่า มีอายุยาวนานเป็นพันพันปี ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นสร้อยคอ เห็นว่า มีเจ้านางท่านหนึ่งได้รับพระราชทานจาก เจ้าเมือง แต่เป็นเมืองที่ไม่ปรากฏในแผนที่ แล้วเขาไปค้นค้นกันมาได้ ไม่ชอบเหรอคะ ถ้างั้น มาดูเครื่องประดับธรรมดาก็ได้ เอออย่าเพิ่งกลับเลย มีอะไรน่าสนใจอีกเยอะค่ะ ทางนี้ เป็น เครื่องประดับหิน เป็นพวกหินมงคล อันนี้เป็นมูนสโตน พระจันทร์ อันนี้มีคนชอบมากเลยนะ สาเหตุที่เราไม่ได้ตั้งโชว์เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะขายงานผ้ามากกว่า แต่นอกจากงานตัดผ้าธรรมดา ขายผ้าสำเร็จแล้ว แล้วก็มี งานควิน ผ้าควินด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็ผ้าพิมพ์ลาย แต่นี่นี่นี่ดูนี่ดีกว่า อันนี้เป็น tiger eye ใช่ แล้วก็นี่ อันนี้เป็น amethyst amethyst เนี่ยเขาว่าช่วยทำให้เราผ่อนคลาย เป็นตัวช่วยในการฮีลใจได้ดีทีเดียวค่ะ อันนี้เห็นเห็นเกรดพรีเมียมด้วยนะ อันนี้เป็นไหม ไหมห้าสีอันนี้เป็น turquoise อันนี้เป็น emerald เป็นเป็นเอ่อเป็นมรกตค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นโอปอลมีเยอะมากเลยนะ สนใจอันไหนคะ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้ เป็น Golden Tiger Eye Stone ค่ะเป็นอะไรหรือเปล่าคะอืม ถ้าไม่ชอบมาเป็น อันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้เป็นสร้อยคอทองคำแล้วก็ประดับทับทิมใส่ดูไหมคะ ใส่ดูเลยมันเหมาะกับคุณมากเลยค่ะลองใส่ดูมาเดี๋ยวใส่ให้ใส่แล้ว จงมาเป็นเจ้าของร้านแทนข้าสักที ข้าอยากจะไปจากที่นี่เต็มที่แล้ว เป็นมนต์สะกดของข้าที่ค่อยๆแทรกซึมไปในตัวเจ้า และทำให้เจ้าขยับไปไหนไม่ได้ อยากจะขยับก็ขยับไม่ได้หรอก จงอยู่ที่นี่ต่อไป เพื่อหาผู้สืบทอดให้เจอ และเจ้าจะรู้เองว่าเจ้าควรจะทำยังไง ข้าจะได้ไปสักที แต่ก่อนอื่นข้าจะต้องกินเลือดของเจ้า เพื่อมอบพันธสัญญาให้กับเจ้า กินตรงไหนก่อนดีนะ ตรงไหนดี